มือซ้ายแนบลำตัว เมื่อรับสิ่งของแล้ว ถอยเท้าขวากลับยืนตรง ถอยออกพอประมาณ แล้วหันหลังกลับ หญิง เดินเข้าไปห่างจากผู้ใหญ่พอประมาณ หยุดยืนตรง ค้อมตัวยกมือขึ้นไหว้ หรือถอยเท้าย่อตัวไหว้อย่างใดอย่างหนึ่ง เสร็จแล้วยืนตรง ก้าวเท้าขวาไปข้างหน้า พร้อมกับย่อตัวยื่นมือขวารับสิ่งของ มือซ้ายแนบลำตัว เมื่อรับสิ่งของแล้ว ถอยเท้าขวากลับ ยืนตรง ถอยพอประมาณ แล้วหันหลังกลับ
อ่า นะครับสั้นๆนะครับเนื่องจากเวลาระยะเวลากระชั้นชิดไปแล้วขอเรียนเชิญท่านอาจารย์นะครับอ่าพวกเราดูดูแล้วนะทุกนะอ่าทีนี้จะขอเชิญ ด้านหลังมา หญิงหนึ่งชายหนึ่งแถวหลังเชิญนะมารับของจากผู้ใหญ่นะอ่าเชิญเลยลูกเชิญเลยผู้หญิงคนหนึ่งผู้ชายคนหนึ่งอ่าเชิญมาลูกแถวหลัง รับของจาก ผู้ใหญ่นะลูกนะ อ่า อ่าดูการเดินนะลูกนะดูการเดิน อ่า เชิญครับอ่าผู้ชายก่อนนะลูกนะ
การรับสิ่งของขณะผู้ใหญ่ยืน
อ่า
ชายเดินเข้าไปห่างจากผู้ใหญ่พอประมาณ หยุดยืนตรง ค้อมตัวยกมือขึ้นไหว้ ยืนตรง ก้าวเท้าขวาไปข้างหน้า เปิดส้นเท้าซ้ายค้อมตัวเล็กน้อย พร้อมกับยื่นมือขวารับสิ่งของ มือซ้ายแนบลำตัว เมื่อรับสิ่งของแล้ว ถอยเท้าขวากลับยืนตรง ถอยออกพอประมาณ แล้วหันหลังกลับ หญิง เดินเข้าไปห่างจากผู้ใหญ่พอประมาณ หยุดยืนตรง ค้อมตัวยกมือขึ้นไหว้ หรือถอยเท้าย่อตัวไหว้อย่างใดอย่างหนึ่ง เสร็จแล้วยืนตรง ก้าวเท้าขวาไปข้างหน้า พร้อมกับย่อตัวยื่นมือขวารับสิ่งของ มือซ้ายแนบลำตัว เมื่อรับสิ่งของแล้ว ถอยเท้าขวากลับ ยืนตรง ถอยพอประมาณ แล้วหันหลังกลับ
ครับกราบขอบพระคุณท่านพระมหากรุณาอ่ะขอเชิญสุภาพบุรุษเชิญครับอ่าดูดีๆนะลูกนะ อ่าสวยงาม
ถูกไหม
ไกลไปนิดหนึ่งอ่าไกลไปนิดหนึ่งอ่า
อ้าวใครทำถูกให้ยี่สิบบาท
อ่า อ่า
อ่า
เดี๋ยวถ้าใครทำถูกท่านพระมหากรุณาจะเมตตานะครับยี่สิบบาทเลยนะลูกนะ
อ่า ทำไมอ้าวดู
อ่า
ถูกไหม ยังไม่ถูก ขอใหม่อีกครั้งหนึ่ง
อ่าอีกครั้งหนึ่ง อ่า
รับของจากผู้ใหญ่ดูดีๆนะพระอาจารย์ให้ดูครั้งสุดท้าย
เดิน
อ่า
ตั้งใจเดิน
นะเกือบใช้ได้แล้วเกือบใช้ได้ละ
ถ้าถูกนะถ้าทำถูกได้รางวัลด้วย ดูนะถ้าถูกไม่ถูกนักเรียนดูนะ
การรับสิ่งของขณะผู้ใหญ่ยืน ชายเดินเข้าไปห่างจากผู้ใหญ่พอประมาณ หยุดยืนตรงค้อมตัวยกมือขึ้นไหว้ ยืนตรงก้าวเท้าขวาไปข้าง
ขาไหน ขาขวา
หน้า เปิดส้นเท้าซ้ายค้อมตัวเล็กน้อย พร้อมกับยื่นมือขวารับสิ่งของ มือซ้ายแนบลำตัว เมื่อรับสิ่งของแล้วถอยเท้าขวากลับยืนตรง ถอยออกพอประมาณแล้วหันหลังกลับ หญิง เดินเข้าไปห่างจากผู้ใหญ่พอประมาณ
ดูหญิงดีๆนะหญิงหญิง
หยุดยืนตรงค้อมตัวยกมือขึ้นไหว้หรือถอยเท้าย่อตัวไหว้อย่างใดอย่างหนึ่ง เสร็จแล้วยืนตรง ก้าวเท้าขวาไปข้างหน้าพร้อมกับย่อตัวยื่นมือขวารับสิ่งของ มือซ้ายแนบลำตัว เมื่อรับสิ่งของแล้วถอยเท้าขวากลับยืนตรง
เอาละ
อ่าพร้อมแล้วลูกนะนะหายใจเข้าลึกๆอ่า
อ่ะถ้าถูก อ่ะปรบมือให้เพื่อนนะถ้าทำถูกนะยี่สิบบาท
นะ อ่า อ่าเชิญครับ
<laughs> มามองส้นเท้าตัวเองเอาใหม่เอาถอยหลังไปนิดนึง เอาถอยหลังไปก่อนนิดนึงอ่าเริ่ม เหมือนจะย่องขโมยอะไรอย่างนี้
อ่า
อ่าถูกไหม อ่ายังไม่ถูกอ่า อ่าอ่าเราต้องตีกลับไป
อ่าเกือบละเกือบแล้วลูก
อ่าดูผู้หญิงนะถ้าผู้หญิงถูกอ่าดูสิ เออ ถูกไหม มีเพื่อนบอกว่ายังไม่ถูก ได้แปดสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะขออีกครั้งหนึ่ง
อีกครั้งหนึ่งนะลูกนะจะได้รับรางวัลจากท่านพระอาจารย์
อ่ะถ้าถูกครั้งนี้ให้เลยอ่ะ
อ่าอ่ะผู้ชายเชิญนะเชิญ
เอาละ
ถูกไหมครับผู้ชาย อ่า อ่าเดี๋ยวพระอาจารย์ท่านจะตัด
อ้าวเดี๋ยวยืนก่อนสองคนไหนใครคิดว่าตัวเองทำถูกกว่า อ้าวเชิญ อ้าวคนไหนคิดว่าตัวเองทำถูกกว่า
อ่ามาอ่า
เอาละ
อ่า
อ่านั่งลงนั่งลง
อ่าอืม
อ้าวเพื่อนรอก่อนนะอ้าวลองดูที่คนที่ทำถูกอ้าวลอง ผิดไม่เป็นไร
อ่าผิดไม่เป็นไรลูก
ผิดแล้ว เขารู้ตัวเองผิดเอาขอให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งอ่ะ
อ่าอีกครั้งหนึ่งลูกอ่า
เอามาทำใหม่อีกครั้งหนึ่ง อ่าอีกครั้งหนึ่ง
อ่าอีกครั้งหนึ่งผู้ชายอ่าเชิญครับ โอ้ อ่า
ต่อไปผู้หญิง
เห็นไหม เริ่มสวยงามแล้ว อ่าดูการเดินนะนะดูการเดินดูการเดิน อ่า อืม อืม
อ้าวตกลง ชุดที่หนึ่งกับที่สองให้ใครดี อ่า อ่าชุดที่สองอ่าเชิญชุดที่สองรับรางวัล
อ่า อ่า ดูการไหว้ด้วยถ้าไหว้ไม่สวยไม่ให้นะ ช้าๆลูกช้าๆช้าๆเอาใหม่เอาใหม่
โอเค อ่า
อ่า ช้า
อ่า
ๆอ่า นะครับถ้ารับถ้ารับของเล็กนี้ใช้ใช้มือข้างเดียวก็พอนะนะ นะครับอ่า ครับ เนื่องจากเวลามีน้อยมากนะครับอ่าต่อไปเดินการเดินผ่านผู้ใหญ่นะลูกนะการเดินผ่านผู้ใหญ่เดี๋ยวท่านพระมหาชำนาญจะ เปิดให้ดูนะลูกนะการเดินผ่านผู้ใหญ่ทำยังไงลูกซึ่งวันนี้นะครูมาอยู่ที่นี่ห้าหกชั่วโมงก็เห็นลักษณะพวกเราเดินผ่านผู้ใหญ่แล้วทำได้ดีมากรวมทั้งครูบาอาจารย์ของเราด้วย นะการเดินผ่านผู้ใหญ่นะครับ
การเดินผ่านผู้ใหญ่ขณะผู้ใหญ่ยืน
อ่าผู้ใหญ่ยืนยืนก่อน
ให้เดินผ่านในระยะห่างพอสมควร ในลักษณะสำรวม ปล่อยมือไว้ข้างตัวและค้อมตัวเมื่อใกล้ถึงผู้ใหญ่ เมื่อผ่านผู้ใหญ่ไปแล้วจึงเดินตามปกติ
อันนี้ผู้ใหญ่ยืน
การเดินผ่านผู้ใหญ่ขณะผู้ใหญ่นั่งเก้าอี้ให้เดินผ่านในลักษณะสำรวม
อ่านะจะมีผู้ใหญ่นั่งด้วยนะลูกนะ
ปล่อยมือไว้ข้างลำตัว ค้อมตัวพร้อมกับย่อเข่าเมื่อใกล้ถึงผู้ใหญ่เมื่อผ่านผู้ใหญ่ไปแล้วจึงเดินตามปกติ การเดินผ่านผู้ใหญ่ขณะผู้ใหญ่นั่งหรือนอนกับพื้น ให้เดินผ่านในลักษณะสำรวม เมื่อถึงที่ที่ผู้ใหญ่นั่งหรือนอนอยู่ ให้ลดตัวลงเดินเข่าโดยคุกเข่าปลายเท้าตั้ง แล้วสืบเข่าออกทีละข้าง ค้อมตัวลงเล็กน้อยขณะผ่านผู้ใหญ่ เมื่อผ่านผู้ใหญ่ไปแล้วจึงค่อยลุกขึ้นเดินตามปกติ
อ่ะดูใหม่อีกครั้งไหม อ้าวไม่ดูใช่ไหมดูครั้งเดียวก็ได้แล้วใช่ไหมอ้าวไหนลองสิ
อ่าต่อไปจะเป็นการเดินผ่านผู้ใหญ่ในขณะผู้ใหญ่ยืนนะลูกนะอ่า ขอเชิญ อ่าผู้ที่ยกมือเชิญนะอ่า อ่า อ่าผู้หญิง อ่าอ่ามามานะพวกเราดูวิดีทัศน์แล้วนะลูกนะอ่าเชิญครับ อ่าเดินผ่านผู้ใหญ่ขณะผู้ใหญ่ยืน อ่า อ่าอันนี้ค่อนข้างชิดชิดไปนิดนึงอ่าคนที่ อ่าเชิญนะ อ่าแถวหลังแถวหลังที่ผู้หญิงสองสองคนนะอ่าเชิญนะ อ่า เวลามีน้อยลูกเวลามีน้อยอ่าอีกนิดนึง อันนี้การเดินผ่านผู้ใหญ่ ต่อไปการเดินผ่านผู้ใหญ่ขณะผู้ใหญ่นั่งอ่าขณะผู้ใหญ่นั่ง การเดินเดินนะอย่าไปอยู่ในรัศมีใกล้เกินไปนะอย่างน้อยหนึ่งช่วงแขนนะครับเชิญเลยครับ อ่าเดินผ่านผู้ใหญ่ขณะผู้ใหญ่นั่ง อ่า อันนี้อันนี้ผู้ใหญ่นั่งเก้าอี้ลูกอ่าพวกเราไม่ต้องอ่านนะ อ่าแบบนี้แบบนั่งกับพื้นอ่ะ อ่าเชิญครับอ่า อ่าเชิญครับ ได้ไหมลูก อ่าอยู่ในเกณฑ์สวยงามนะครับอ่าทีนี้ผู้ใหญ่นั่งกับพื้นเดี๋ยวเดี๋ยวครูนั่งกับพื้นเอง อ่าหนูคนนี้อ่าเชิญนะอ่าทีนี้ทีนี้ครูจะนั่งเองนะครับครูจะนั่งกับพื้นอ่าท่านอาจารย์ นะดูนะครับผู้ใหญ่นั่งกับพื้นอ่า อ่าเดินได้ ให้ห่างประมาณหนึ่งช่วงแขนนะลูกนะให้ห่างจากผู้ใหญ่ประมาณหนึ่งช่วง นะ อ่าอีกคนหนึ่งลูกอีกคนหนึ่ง อ่าเร็วหน่อยครูนั่งพับเพียบไม่ค่อยได้อ่ะเชิญลูกเชิญ อ่า อ่าเดินเข่าลูก อ่า นะครับ อ่าเชิญครับ อ่าอันนี้ในขณะที่ผู้ใหญ่นั่งนะฮะเวลาผู้ใหญ่มาบ้านเราถ้าเราทำอย่างนี้นะครับผู้ใหญ่ก็จะ อ่า ผู้ใหญ่ก็จะชมเชยว่าพวกเราได้รับการอบรมสั่งสอนขอเสียงปรบมือให้แก่แม่แบบของเราด้วยครับอ่าเชิญครับ อ่าเชิญนั่งครับขอบใจมากๆเลยเนื่องจากเวลามีน้อยนิดนะครับเดี๋ยวท่านพระมหาบุญนามท่านจะ มีอะไรให้เราดูอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ก็โค้งสุดท้ายแล้ว สะอาด สว่าง สงบ อ่านิมนต์ครับผลิตพระคุณพระมหาบุญนาม